สวัสดีครับ ผมพี่เฟรนเท Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับกับผมนะฮะผมเฟรนนะครับ เป็น Certified Trainer ของ Lazada นะครับนอกจากนอกจากนั้นนะครับยังเป็น Lazada Seller Ambassador ประจำปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีไลฟ์เยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งนะครับทั้งเพจ Facebook ช่อง YouTube นะครับให้กับผมด้วยนะครับ
สอบถามจะตั้งส่งฟรีเฉพาะสินค้าได้ไหม ส่งฟรีบางตัวในร้าน ส่งฟรีแบบไม่ได้เข้า Lazada โปรแกรมหรือแคมเปญ คำตอบคือทำได้นะครับ ให้ไปที่ตั้งค่าการจะส่งฟรีนะครับ แล้วก็ตั้งรายละเอียดไปเลยนะครับ ว่าเราจะส่งฟรีแต่ให้ด้านล่างสุดจะมีให้เลือกเฉพาะสินค้าให้เลือกที่ตรงนั้นนะครับอ่ะอันนี้ไปลองทำกันดูเนาะรบกวนสอบถามนะครับ โปรแกรมส่งฟรีขั้นต่ำ เก้าสิบเก้า Lazada ออกให้ สี่สิบ ส่วนต่างลูกค้าจ่ายนะครับ แต่หากออเดอร์หนึ่งลูกค้าสั่งหลายชิ้นทำให้ค่าส่งเกิน สองร้อย นะครับ ลูกค้ายังจ่ายส่วนต่างอยู่ไหม คำว่าไม่เกิน สองร้อย คืออย่างไร อ่า โอเค คำตอบเนี้ยถ้าเกิดใครงงนะฮะ งงไหม เออ คำถามเนี้ยหลายคนงงนะ เออ ตอนแรกผมก็งง อ่ะ ให้แยกอย่างนี้ครับ ตัว อ่า Lazada โปรแกรม เก้าสิบเก้า บาทส่งฟรี ส่วนต่างเนี่ยนะครับ ถ้าเกิน สี่สิบ บาท ถ้าเกิน สี่สิบ บาทนะ อยู่ที่ว่าคุณตั้งอะไรไว้ ถ้าคุณตั้งว่าให้ลูกค้าจ่าย ลูกค้าไม่ควรออก แต่ว่าถ้าคุณตั้งว่ามีส่วนลดขั้นต่ำ มีส่วนลดขั้นต่ำนะ แล้วมันเกิน แล้วลูกค้าซื้อถึงตามขั้นต่ำนั้น ร้านค้าจะเป็นคนออกนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าถ้า เอ่อ ซื้อของถึง ห้าร้อย บาท จะส่งฟรี นึกออกไหมครับ จะส่งฟรี แต่พอลูกค้าไปซื้อของเนี่ยมันไม่ถึง อ่า มันไม่ถึงเนี่ย อันนี้ลูกค้าออก แต่พอถ้าลูกค้าซื้อถึง ห้าร้อย บาท แล้วเราเข้าตัวนี้ด้วย แล้วเกิดว่ามันไปตรงกับตัวกติกาที่ Lazada ออกให้ลูกค้า สี่สิบ ถ้าเกิน สี่สิบ บาทแบบนี้ครับ แล้วลูกค้าซื้อถึงยอดที่กำหนดอ่ะ ร้านค้าออกนะครับ ส่วนไอ้คำว่าค่าส่งเกิน สองร้อย อันนี้ไม่ใช่ สองร้อย บาทนะตรงนี้เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ อ่า น่าจะเป็นเรื่องของค่าคอมมิชชั่น ก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่โดนหักเนี่ยนะครับ ระบบ Lazada จะเก็บไม่เกิน สองร้อย บาทต่อออเดอร์ คือถ้าเกิดรวมหักมาแล้วเกิน สองร้อย เขาไม่ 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 อ่า เขาไม่เก็บเกิน เขาเก็บแค่ สองร้อย บาท เท่านั้นเองนะครับ อ่า อันนี้
หากชอบคลิปของผมนะครับยังไงเนี่ยกดลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นการ donate นะครับเลี้ยงกาแฟผมแค่คนละ หนึ่ง แก้วเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยถ้าไม่สะดวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับให้กับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับยังไงวันนี้เนี่ยลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ